ผมเก็บกระเป๋าเสร็จผมเจอพี่ป๋าอยู่
ผมไม่เกี่ยว
คุณป๋าใช่ไหมบิ๊กว่าคุณป๋าใช่ไหม
ไม่ใช่พี่
บางระมาดเย่ บางระมาดเย่ บางระมาดเย่
5 4 3 2แพ้แด สวัสดีครับพวกเราบางระมาด ตอนนี้กำลังวุ่นวายนะครับผมต้องรีบพูดให้เร็วเพราะว่าเดี๋ยวยานจะระเบิดอีกตอนนี้เรากำลังเล่น Among Us กับพวกเราบางระมาดแล้วก็มีบีทแล้วก็มีโต้แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวแก๊งบางระมาดของพวกเราร่วมเล่นด้วยตอนนี้นะฮะอยู่กัน15 คนวุ่นวายมากๆเลยเรามาเล่นเกม Among Us กันเถอะโอเคเริ่ม let's go
อุ้ยเอาเลยเว้ย
เอาเลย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 
ไปเลยไปเลยไปเลยอุ้ยจะเริ่มแล้วไอ้สัส
พี่หมี
หน้าจอผมมาหรือยังครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับพี่หมีจ้องจออยู่ครับทุกคน
แป๊บนึงนะ พูดไม่ได้ดีกว่าทำภารกิจไงวะ
ห้ามพูดห้ามพูด
ไล่คุณออก
เดี๋ยวนะ
คนสามารถเปิดไมค์มาพูดคุยกันได้นะครับ
ทุกคนเห็นเหตุการณ์ยังไงบ้างครับ
พอดีผมเห็นศพตรงปากทางเข้าห้องไฟฟ้าครับซ้ายมือซึ่งผมทำธุรกิจอยู่ข้างในเนาะแล้วผมวิ่งสวนกับสีดำออกมา
สีดำ
สีดำ
น่าสนใจเขาพูดมีเหตุผลนะผมว่าเขาพูดมีเหตุผล
คุณมีแก้ต่างไหมคุณคอมแพงคุณแก้ต่าง
แต่ว่าผมตอนที่ผมเดินมาผมก็เห็นอีกคนนึงเดินมาเหมือนกันพร้อมผม เขาก็ต้องเห็นถ้าอย่างนั้นอ่ะผมจำไม่ได้ว่าเป็นสีอะไรอะแต่ว่ามากัน3คนเดินอย่างนี้เลยเดินอย่างเงี้ยปึ๊บอย่างเงี้ย3คน
โอ้เน็ตกระตุกอยู่นะคอมแบงค์เนี่ย
ผมมึงแบบแย่มาก
มันแก้ตัวอยู่หรือเปล่าคุณคอมแฮง
พวกเราอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วผมถามหน่อยทุกคนพวกเราอยู่ด้วยกันมากี่ปีเห็นไหม
ผมขอพูดได้ไหมฮะผมขอพูดบ้างเมื่อกี้ผมไม่ได้เล่นเลยครับผมก็เลยไม่รู้ว่าใครตายครับ
ไม่สนใจเกมแสดงว่าแบบเป็นหรือเปล่าเป็นแล้วทำเป็นไม่สนใจเกม
บิ๊กครับว่าไงครับ
แบดบอยครับเป็นคนฆ่าครับไปดูช่องแชทได้เลยครับเขาหาโตโต้อยู่ครับ
อ๋อจะฆ่าผมเหรอ
ไอ้ผมหาโตโต้อยู่แต่โตโต้สีอะไรผมไม่รู้ไงผมยังไม่รู้
อย่ารู้เลยครับอย่ารู้เลยผมกลัวตาย
เจอศพหน้าห้องไฟใช่ไหมคะถ้างั้นขออนุญาตเลยว่าศพเนี้ยคนที่ไม่สามารถฆ่าได้ก็คือคุณสตรอเบอรี่แล้วก็น่าจะมีพี่นัท
ใช่ครับ
แล้วก็มี พี่บีท แล้วก็มี สีอะไรนะ
สีน้ำเงินใช่ไหมสีน้ำเงินแน่ๆเลย
น่าจะสีขาว อยู่ฝั่งขวามือค่ะ
ผมด้วยผมทิ้งขยะอยู่
อีก30วิต้องโหวตนะครับ skip โหวตไหมล่ะถ้ายังไม่แน่ใจยังไม่ชัวร์
อ่ะ skip ไปก่อน
อ่ะ
ผมโหวตไปแล้ว
เอาโหวตไปแล้วเหรอ
skip ไม่เป็น
ไอ้เหี้ยโคตรแย่เลย
skip อยู่ซ้ายล่างบีท
โอ้โห
โอ้โห
ถล่มทลายดูกันนะครับ
เฮ้ย
อ้าวทำไมถึงไม่มีใครโดน eject อะ
เสมอเสมอเสมอ ปัง ผิวปากด้วย
นั่นแน่แน่พลุกพล่านกันเลยทีเดียว อุ้ย ผมเจอศพครับ
เอา
นัดตรงแถวๆกลางๆกับผมขอโทษครับผมไม่ค่อยได้เล่น
ตรงกลางบนหรือกลางล่างพี่หมี
แต่คือเมื่อกี้คือคนแบบเหมือนทั้งแบบอยู่ที่เดียวกันเนี่ย
ใช่ใช่ถูก
นั่นแน่แน่พลุกพล่านกันเลยทีเดียว
เราสตรอเบอรี่กับสีฟ้าเราอยู่ด้วยกันตลอดค่ะไม่ใช่แน่นอน
คุณรวมหัวกันหรือเปล่า
เสียงพวกคุณดูแปลกๆจังเลยครับ
ผียกมือผียกมือผีอยากพูดผี
อยากพูด
ผีพูดไม่ได้
ไม่ได้
นี่ผมหมดประโยชน์แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้แล้ว
คุณพูดไม่ได้แล้วคุณตายแล้ว
เอ้ยผมไม่เกี่ยว
เรียบร้อย
สตรอเบอรี่
คุณ
ออกคะแนนเสมอคะแนนเสมอค่ะไม่ออก
อีกแล้วเหรอ
ทุกคน ผมขอพูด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 ผมสามารถพูดให้ได้ว่าคุณสตรอเบอรี่กับคุณเจนนี่ไม่ได้เป็นเพราะว่าผมอยู่ในห้องที่มันตรวจร่างกายกันทั้ง3คนแล้วทั้ง3คนไม่ได้เป็นครับ
ก่อนที่จะเดินมาเจอศพเมื่อกี้เจอคุณสีส้มมาค่ะชื่ออะไรไม่รู้อะค่ะคุณสีส้มมาอยู่ข้างบนแล้วพอเดินลงมาปุ๊บมาเจอศพที่ห้องกล้อง
คุณสีส้มนี่มีประเด็นหลายรอบแล้วนะ
ก่อนที่จะเดินมาที่ห้องกล้องอะตอนแรกที่หน้าห้อง med bay อะมีพี่โต้พี่หมีแล้วทีนี้พี่หมีเขาเดินออกซ้ายไปทางห้องกล้อง
ใช่ใช่เพราะว่าตอนแรกตอนที่เราเริ่มเกมปุ๊บจะมีผมเห็นพี่หมีแล้วผมพยายามเดินวนพี่หมีบอกว่าพี่หมีมาหาผมหน่อยผมจะไปตรวจร่างกายให้ดูแต่พี่หมีเดินไปผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรแล้วก็มีคุณเจนนี่กับคุณสตรอเบอรี่เดินตามลงมาตรวจร่างกายกัน3คนก็เลยไม่รู้ว่าเขาไปแวะฆ่าแล้วเดินหนีหรือยังไงอันนี้ผมไม่รู้นะ
เอาเมื่อกี้หนูอยู่กับพี่หมีตรงที่เชื่อมสาย
ใช่ครับผมกำลังไปทำภารกิจ
หนูรุดอ่ะ
น่าจะเป็น3นิ้วสีส้ม
เดินมาเจอใครก็ไม่รู้อ่ะ3คนอ่ะก่อนที่จะ report อ่ะเพิ่งสวนมา
ไอ้พวกปลอมแปลงนั้นมันมีเยอะ
ตอนนี้ต้องเอาออกสักคนเพราะว่าแบบ
bye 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 คุณสีส้ม
ใช่ไหม
คุณได้เปิดเพลง
ได้ครับ อ้าว
สีชมพูปาดครับตรงห้องแบบแยกออกซิเจนบนครับสีชมพูปาดเลยต่อหน้าต่อตา
พี่หมีเหรอ
สีชมพูคุณเอาอะไรมาพูดคุณปักปั๊มผม
ผมดูกล้องอยู่ครับถามสีเหลืองได้ครับผมดูกล้องอยู่ผมอยู่กับสีเหลือง
ใช่ผมก็เข้าไปห้องกล้องแป๊บนึงเห็นเขาสองคนยืนอยู่
ผมเห็นเต็มสองตาเลยครับ
สองตาเลยสิ
เฮ้ย
ดูกล้อง
ทุกคน
คุณจ๊อบทำ
ผมลืมไปว่ามันมีกล้อง ไม่รู้
คุณจ๊อบทำไมคุณบอกคุณป๋า
เหมือนผีเปรตเลย
ผีเบาเสียงนะครับผีเบาเสียงหน่อยผีเสียงดัง เนียนนะ
ผมถามได้ไหมฮะ What? ปัง อุ้ย
เอ้า
โอ้โหแม่งปาด
อ้าว
โอ้โหแม่งอาศัยช่วงชุลมุนเลย
ใช่ปาด
คมเพงเมื่อกี้เห็น
ไม่มีใครเป็นไรเลยพอผมเดินมามีคนตายแสดงว่าชัด
ก็ปกติไม่มีคนเป็นไรเลยคะพอคุณวับก็มีคนตายเลยอะค่ะ
โยนความผิดให้ผมที่แบบเดินผ่านมาไง
เดินผ่านมาก็แบบอุ้ยคนเยอะจังลองปาดดูสักหน่อยละกัน
แรงฆ่ากูไม่ใช่ได้ไง
เรียกฆ่ากู
เย้
สุดยอดมากครับคุณสตรอเบอรี่
ไม่ทันได้เล่นเลย
มากครับทุกคนเก่งมาก รอบที่สองมาเริ่มกันเลยดีกว่า
อย่าเพิ่งกดผมยังไม่ได้เข้าเลย
เอาเต็มแล้ว
เข้าไปไหน
ก็พี่โตบอกไม่ต้องกดอะไรผมก็ไม่ได้กดอะไรแล้วมันก็ออกมาผมไม่ได้กดเลยมันออกมาเองเลยครับผม
แล้วรอบนี้ไม่มีนัดครับผมโอเคทุกคน
โอเคทุกคนครับ
โอ้ยเล่นยากเลยทีนี้ คือรู้สึกได้อะเดี๋ยวผมต้องเนียนทำภารกิจก่อน
เริ่มยังเริ่มแล้ว
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ เอาไปซ่อม
นี่คือผีที่เก่ง
ตอนนี้น่าจะเป็น มี monster คน
ว้าว
เจอครับ
ครับ
What?
เจอครับ
อุ้ยคุณเจนนี่
คุณเจนนี่นี่น่าสงสารนะครับเมื่อกี้ก็หลุดตอนนี้ก็มาถึงตายเลย
ผมรูดบัตรอยู่ครับผมรูดบัตรอยู่แล้วผมรูดไม่ติดแล้วมีสีแดงขึ้นพอผมสีแดงขึ้นปุ๊บผมเก็บกระเป๋าเสร็จผมเจอพี่ป๋าอยู่ แล้วมีศพนอนอยู่
ศพนอนอยู่เลย
พี่ป๋ายังเดินวนอยู่เลยครับ
ผมไม่เกี่ยว
คุณป๋าใช่ไหม
ผมไม่เกี่ยวพอมีออกซิเจนใช่ไหมทำ quest ออกซิเจนที่มันโดนตัดออกซิเจนอ่ะผมก็ไปแก้ผมบอกรหัสได้ด้วยนะ7551อะไรสักอย่าง
เหมือนเล่นมาเยอะเหมือนเล่นมาเยอะ
ไม่ใช่พี่
เป็นพี่พี่คงฆ่าผมไปแล้วใช่ปะ
เอาพี่ป๋าเหรอตกลงพี่ป๋า
ไม่ใช่พี่
ทำไมป๋าเหรอ
แก้ตัวนะครับตอนนี้ทุกคนชี้ไปทางผมนะครับคุณต้องพูด
ไม่ใช่พี่
พูดแบบ ไหนได้
แบบว่าใครฆ่ามึงอ่ะพูดได้
ทุกคนผมเจอ ทุกคนฟังผมก่อนนะห้ามพูดอะไรทั้งนั้นนะครับทุกคนครับผมเจอศพตรง cafeteria ก็คือตรงกลางตรงที่เราเกิดกันครับตรงขวามือซึ่งคนที่อยู่ตรงศพเลยแต่ไม่กด report คือคุณจ๊อบกิจครับ
จ๊อบกิจเขาพิมพ์มาว่า I saw ผมเขาบอกว่าเขาเห็นผมเขาอ้างว่าผมไปฆ่าคนนั้น
แต่เขาไม่ชัวร์หรือเปล่าว่าพี่หมีเป็นคนฆ่าหรือแค่อยู่กับศพไม่แล้วทำไมคุณถึงไม่กด report อ่ะคุณจ๊อบกิจถ้าคุณคิดว่าพี่หมี
คุณจ๊อบกิจน่าสงสัยอยู่นะผมจะพูดนะครับผมเห็นคุณจ๊อบกิจเดินผ่านไปแล้วเขาก็กดโหวตเลย
ตอนนี้มีความ contrast ระหว่างคุณจ๊อบกิจกับคุณหมีแล้วนะครับเพราะว่าคุณหมีบอกว่าเห็นคุณจ๊อบกิจคุณจ๊อบกิจก็บอกว่าเห็นคุณหมีนะครับก็แล้วแต่ว่าคุณจะเชื่อใครแต่ผมแต่ถ้าเป็นผมนะผมเชื่อคุณจ๊อบกิจ
จ๊อบกิจ
คุณจ๊อบกิจโดนครับ
ไม่ ขอโทษครับ
ก็รู้แล้ว
กลัวแล้วโอย โอ้ตัวแสบเลยอ่ะ
โตโต้เป็นฆาตกรนะครับ
โตโต้โคตรเนียนอ่ะโตโต้
พี่หมีอ่ะเขาบอกมาแล้วว่าพี่หมีแหละ
ได้แล้วเหรอ
ชนะแล้ว
คุณจ๊อบกิจครับได้นะครับ
เอาชื่อห้องมาก่อน
เกมที่3ครับอันนี้คือเกมที่3แล้วนะครับทุกคน
ต้องรีบเฮ้ยเขาใช่หรือเปล่าเนี่ย เขารอเวลาหรือเปล่า โอ้ my god
หูย รอบนี้ impostor
เจนนี่อีกแล้ว
เฮ้ยคุณเจนนี่ตายอีกแล้ว
คุณวอนนาคิวโตโต้เขาเดินตามผมตลอดทุกฝีก้าวเลยเว้ย
ไม่แล้วเมื่อกี้คุณโตโต้เดินลงมากับผมคุณไม่เห็นศพซ้ายมือเลยเหรอ
ผมมัวแต่หนีคุณนะครับผมไม่สนใจอะไรเลย
คุณจะหนีผมทำไมผมมันปกป้องรักษาคุณเลยเนี่ย
ผมกลัวชิบหายเลยตั้งแต่ชื่อคุณแล้ว
มีศพอยู่ตรงห้องออกซิเจนขวามือครับผมอยู่กับโตโต้กำลังเฝ้าโตโต้ยิงปืนจิ้วๆเสร็จแล้วก็วิ่งลงมา
บีบอกโตโต้ครับ
โตโต้ครับเฮียอะไรบีทไอ้สัตว์
ไม่เรียกโตโต้เฉยๆเรียกโตโต้เฉยๆเห็นไหมคุณออกอาการอ่ะ
ออกอาการห่าเลยกูอยู่กับวันนาคิวโตโต้กูหนีชิบหายเลยเนี่ย
คุณบีคุณโหวตใครครับคุณโหวตอะไรหรือว่าคุณจะ
คุณโหวตใคร
ผมโหวตมั่วครับ
จริง
คุณมีพิรุธอีกแล้วคุณบีท
ไม่จริง
เฮ้ยคุณพาวคุณโหวตแล้วคุณเป๊กคุณโหวตกันเฮ้ยคุณไม่คุยกันเลยเหรอ
คุณไม่คุยกันเลยเหรอ
เดี๋ยว
ผม
ว่าเขาโหวตโตโต้กันแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวโหวตผมจริงปะเนี่ยคลิปนะใครโหวต
โตโต้ยิงปืนเมื่อกี้ผมเห็นโตโต้ยิงปืน
ได้อยู่ได้อยู่
งั้นผมรู้
โตยังรอดนะ
ผมรู้แล้วใครโหวตผมคุณอลิสกับคุณแชสเดี๋ยวตาหน้าผมโหวตคุณแน่ไม่ต้องห่วง
แค้นแล้วโตโต้แค้นแล้ว
แค้นแล้ว
มานี่ก่อน ให้ผมทำ quest ก่อนนี้ พยานผมหายไปแล้ว
เฮ้ย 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 เจอ เดี๋ยวดูสีก่อนเมื่อกี้จำได้อยู่สีแดงสีแดงครับสีแดงครับสีแดงครับ
คอมแทงเหรอ
ผมไม่ใช่ผมตอนแรกผมยืนกับพี่โต้แล้วผมก็ลงไปข้างล่างไปแก้ภารกิจแล้วผมก็ขึ้นมาคน
ทำไมคุณเดินผ่านศพครับ คุณเดินผ่านศพปุ๊บศพล้มเลย
ไม่เห็นศพด้วยซ้ำตอนแรกอะผมยังไม่เจอศพเลยผมมาปุ๊บก็ตายเลย
ภาพตะกุก
ได้ภาพคุณกระตุกกระตากครับอ่านสีหน้าคุณไม่ออกครับเอาคุณกล้าแล้วกันครับขอโทษด้วยนะครับ
เอากดไปได้
เอาด้วย
ไอ้เหี้ย
ผมต้องรูดบัตรดันแค่ไหนครับผมรูดแล้วผมไม่ได้
ค่อยๆรูดค่อยๆรูด
ได้
คุณบีท
ครับผม
คุณอยู่ในห้องนั้นกับศพทำไมคุณไม่ report ครับห้องแอดมินครับเมื่อกี้นี่เลยครับ
กำลังส่องกล้องอยู่ผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครผมดูกล้องไม่เป็นครับ
ไม่ได้เป็นทำไมคุณไม่ report ผมเข้ามาผมเห็นคุณอยู่ในห้องอยู่แล้ว
ผมไม่เห็นศพ
เดินเลยเข้าอีกนิดนึงเจอศพอ่ะทำไมคุณไม่ report
ก็ผมเพิ่งเดินเข้ามาผมก็ไปตรงนั้นเลย
เมื่อกี้ผมไปแก้ commu กับคุณสีดำกับคุณสีอะไรสักสีนึงเนี่ยผมลืมแล้วแล้วเกมนี้ไปคุณบีทก่อนครับ
กูกดไม่เป็นกูไม่รู้ว่าใครไอ้เชี่ยกูเฉย
เอ้า
แล้วทำไมคุณบีทไม่ report ศพวะ
ไม่เห็นไง
เหลือน้อยแล้ว
เดี๋ยวช่วยกัน
วิญญาณใครอยู่รอบตัวคนนั้นเยอะน่าจะคนนั้นน่าจะเป็นคนฆ่าใช่ไหม
ตามจองล้างจองผ่านไปชั่วชาติ
คืนทำยังไงอ่ะ
ใครเจอครับ
ผมไม่เจอมันมีทั้งไฟดับมันมีทั้ง commu แล้วผมเลยลองมากดดูว่ามีคนตายยัง
ปรากฏว่ามีครับ
มีผมมีสีม่วงมีสีส้มอยู่ในห้องแก้ commu ด้วยกัน
ดิฉันบอกแล้วว่าดิฉันบริสุทธิ์
นั้นก็เหลือคุณนัท
ผมอยู่ข้างล่างครับผมแก้ตัวไอ้ใบไม้อยู่
ดิฉันสงสัยคุณแชทค่ะ
ทำไมครับต้องมีเหตุผลครับ
มีกลิ่นตุ่ๆค่ะไม่แน่ใจ
คุณเล่นเกมมันมีกลิ่นออกมาด้วยเหรอครับ
ผมไปคุณแชทด้วยผมวิ่งสวนกับเขา ไม่ใช่
กดเลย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 
อุ้ย
เจอศพครับเจอศพ
ทำไมดิฉันกด report ได้คะ
แก้ไฟอะครับผมจะกำลังมาแก้ไฟแล้วผมเจอศพคุณวันคิวโตโต้ที่แบบเหมือนจะไปแก้ไฟเสร็จแล้วแล้วก็โดน
อึกอักนะอึกอักนะ
เชียว
มึงทำให้กูแตกหักกับไอ้ก้าไอ้
เดี๋ยวนะ
ไอ้เวน
ผมอะอยู่คนเดียวมั้งแต่ตาที่สองอะเหมือนเขาหลุดอะ
เขาหลุด
อ๋อ
เขาฆ่ากูคนแรกตอนนี้มานั่งคุยกันอยู่ตอนข้างนอกว่าเขาหลุดออกมาเขาฆ่าพี่เสร็จแล้วเขาก็หลุดเพราะว่าเป็นกรรมไงเวรกรรม
รอบนั้นน่ะผมเชื่อสนิทใจแล้วเป็นคุณบีว่าเข้าไปคุณอยู่กับศพในห้องสองคนเนี่ย
ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังจะเล่นตาสุดท้ายกันแล้วนะครับผมแต่ไม่ท้ายสุดแน่นอนวันหน้าวันหลังเราต้องมีมาอีกโอเคทุกคนพร้อมนะฮะยานลำนี้จะพาทุกท่านไปสู่ดาวที่มีความสวยสดงดงามขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ
ฮะ ฮะ อะไร
รวดเร็วมาก
พูดได้แล้วพูดได้
ผมเห็นป่าอ้าว
ผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่แต่เอ้ยกูเห็นมึงกำลังซ่อมทำอะไรอยู่ตรงกลางเหมือนกัน
ใช่กูทำ quest อยู่ไงกำลังดาวน์โหลดอยู่เลย
ใช่กูตายคนเดียวด้วยนะปกติแม่งตาย3 คน
ตรง front admin ครับเขาเห็น
ผมอยู่แอดมินก็จริงแต่ผมทำ quest อยู่ฮะผมขณะที่ผมทำ quest อ่ะแล้วมันก็เด้งขึ้นมา
มีคนยืนยันคุณคนเดียวเลยอ่ะตอนนี้มันไม่มีคนอื่น
ใช่คุณป๋า
เขาอาจจะเป็นคนฆ่าก็ได้ยังไงไงเพื่อนฮะ
ไม่นี่เขาบอกว่าป๋า is doing task in admin ก็คือกำลังทำ quest อยู่ในห้องแอดมิน
น่าจะ skip แหละตอนนี้
นั่นไง skip เหี้ยเลยเต็มเลย
ไม่ออกไม่ออกน่าจะเท่ากันน่าจะเท่ากัน
เข้าไม่เข้า
น่าจะ
เอา
ขำใช่ไหมเลยมีเพื่อนแล้วกู
อุ้ยเจอศพครับอุ้ยโอ้ต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาครับต่อหน้าต่อตา คุณปิ่นครับผมคุณปิ่นครับผมคุณปิ่นคุณเดินไปไหนทำไมคุณไม่กด report ครับ
แต่มีสองศพนะเมื่อกี้เห็นกี่ศพ
ผมเห็นศพเดียวผมเห็นคุณปิ่นผมปิ่นแหวบแล้วคุณก็ปิ่นกันหนีเลย
อ๋อเห็นฟันเลยใช่ไหม
ไม่ถึงกับฟันแต่ว่านอนข้างๆกันระยะไม่เกิน1 วินาทีแน่นอน
หรือว่าเขาจะเป็นแบบบีทที่แบบว่ายังเห็นแต่ไม่ได้กด
เมื่อกี้เพิ่งเดินลงมาจากห้องแอดมินเองค่ะตอนแรกไปรูดบัตรอยู่เพิ่งเดินลงมากำลังจะ report พอดีเห็นแวบๆเมื่อกี้แต่ว่า report ไม่ทัน
report ไม่ทันหรอ
ไม่ใช่คุณนั้นแล้วใช่ไหมที่คุณฆ่าและ report เองอ่ะไม่ใช่คุณ
ไม่ใช่ผมแน่นอนผมปิดไฟไม่ใช่ผมปิดไฟผม
นั่นแหละกระตุกอีกแล้ว
คุณปิดแน่นอนครับ
แต่เมื่อกี้ที่เห็นล่าสุดอ่ะมันมีสีแดงกับสีเหลืองอยู่ด้วยกันด้วยนะคะตรงที่ดึงสายไฟข้างหน้าห้องแอดมิน
อ้าว
มีข้อมูล
แต่ว่าอันนี้เพิ่งลงมาจริงๆแล้วก็เจอศพแต่ว่า report ไม่ทัน
คุณกอมแพงคุณแก้ตัวไงบ้างครับ
นี่คือใคร
คุณปิ่นเมื่อกี้คุณปิ่น
คุณปิ่น
ผมโหวตคุณปิ่น ว่า
อ้าว skip เยอะกว่า
ไประเบิด
กูว่าใช่แน่ๆกูว่าใช่แน่ๆ กูไปแล้ว
เฮ้ยเจอศพ ไอ้ที่ห้องไหนวะเมื่อกี้ใครอยู่กับผมครับมันอยู่ห้องมันคือห้องไหนครับ คุณอะไรอยู่กับผมครับเมื่อกี้คุณช่วยเป็นพยานให้ผมหน่อยว่านี่ไงหมีไอซี นี่ไงอยู่นี่ไงเขาบอกอยู่ครับคุณฟุ๊กบอกว่าเห็นผมเจอศพผมก็เลยกด report
เห็นหมีฆ่าหรือเปล่า โหวตแล้วด้วยเขาโหวตพี่หมีอ่ะผมโหวตตามดิ
คุณทำอย่างนี้ไม่ได้ผมเป็นคน report เองเลยนะผมเห็นปิ่น in form of electric อ๋อคุณปิ่นอยู่กับเขา
ผมมาเห็นคุณปิ่นเดินผ่านหน้าผมไป
คือตอนแรกไปทำ quest ในห้องไฟค่ะมีส่วนคุณฟุกด้วยนิดหน่อยแล้วก็เข้าไปแล้วก็ออกมาตอน O2 ดังก็เลยเดินมาแก้ O2 ค่ะเมื่อกี้อยู่หน้า O2 แล้วตรงข้างบนทิ้งขยะกับสีน้ำเงินค่ะ
อ๋อแล้วคุณก็เห็นผมเพราะผมกำลังแก้อยู่ถูกไหม อ้าวคุณปิ่นอย่างเงียบสิ <laughs> ใช่ใช่
อุ้ย
ใช่แน่ๆใช่แน่
ๆคุณผิดตัวแล้ว มันไม่ใช่ผมไม่ใช่
แค้นพี่หมีที่พอเลย
ซ่อมไฟด้วยกูตายแน่ๆซ่อมไฟกูตายแน่
ๆนี่ป่ะพี่ใช่ป่ะ
ใครซ่อมไฟวะ
โอ้ตอนนี้ อยู่กองกันเยอะเลยครับ อ๋อคุณฟุกบอกว่า I don't know who kill ไม่รู้ใครฆ่า
คุณปิ่นครับคุณปิ่นเดี๋ยวก่อนนะคุณปิ่นมาจากทางไหนครับก่อนจะเดินเข้าห้องไฟคุณปิ่นไม่ได้มาจากทางขวาแน่นอน
ไปทางขวาค่ะไปทำ quest ที่คิวตรงที่มันเป็นรูปโล่อะที่มันเหมือนลูกบอลอะข้างล่างขวาค่ะ
แต่ผมก็เดินมาจากทางข้างล่างขวาทำไมผมไม่เห็นคุณนะครับผมไล่ทางขวาของเครื่องมาเลยครับแต่ผมไม่เจอใครเลยนะครับ
อ้าวเหรอ คือปิ่มมาอยู่ห้องไฟก่อนที่ไฟมันจะดับอีกอะ
ตอนแรกคุณฟุกอยู่กับผมก่อนเพราะผมกำลังซ่อมไฟอยู่แล้วคราวนี้คุณฟุก
กล้าเดินมาจากทางไหนตอนจะเข้าห้องไฟอะ
ตอนจะเข้าห้องไฟมาจากขวามือเข้าห้องไฟ
เฮ้ยทำไมมีแต่คนมาจากขวาวะไม่มีคนมาจากซ้ายที่เจอศพเลยเหรอวะ
ศพมันอยู่ตรงไหนผมอยากรู้
คือศพอะอยู่ทางซ้ายแน่นอนแต่กูไม่เห็นศพนะเพราะคุณฟุกเลี้ยวไปซ้ายแล้วเจอศพงั้นผมขอโหวตคนที่ผมเห็นในห้องแล้วแบบสงสัยแล้วกันนะ
คุณฟุกครับ เสียใจด้วยครับคุณไม่ได้ไปต่อครับ
โดนโหวตหรือเปล่า2โหวตอะ
เฮ้ย
ขอโทษคุณปิ่นคุณปิ่นคุณปิ่น
เก่งนักนะเก่งนักนะตัวแค่เนี้ย
ไอ้กาบอกว่า ไอ้กาบอกว่าไอ้กาบอกว่า
ทุกทรมานหลอกลอน
ไอ้เหี้ยมันไม่ซ่อมกันเลยเหรอครับทำไมไม่
แย่ครับผมแย่ ผมบอกแล้ว
คุณปิ่น คุณเกินไปแล้วนะ
ขอโทษค่ะ
บอกเห็นไหมนะที่พี่นัทบอกอะผมบอกพี่นัทบอกตอนแรกผมก็โหวตคุณปิ่นแล้วคุณปิ่นก็แบบแก้ตัวแล้วก็ไม่มีใครเชื่อเลย
คุณป๋าจะพูดอะไรครับคุณป๋า
ผมผิดอะไร
คุณโดนใครค่ะ
ผมโดนทุกคนฆ่าไงพวกคุณโหวตผมไง
อ๋อ แต่ผม skip นะ
ผมออกคนแรกอีกแล้วไง
ผม skip นะ
ใครคนแรกผมนี่คนแรก
คุณคือสาเหตุของผม ที่ผมต้องโดนโหวตออก ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาร่วมสนุกกับพวกเรานะครับผมอาจจะมีบางคนที่ไม่ได้เล่นหรือว่ารอนานนะครับผมก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวมีวันอื่นวันหน้าฟ้าใหม่เรามาเล่นด้วยกันใหม่นะครับอย่าเพิ่งเสียใจเออแซดไปนะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมสนุกกับเราในวันนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวบางระมาดกันด้วยนะครับผมแล้วครั้งหน้าเรามาสนุกกันใหม่นะจ๊ะ โอเคเป็นกำลังใจกับพวกเราชาวบางระมาดให้มียอด sub ถึง100,000
โคตรพร้อมบอกเลยโคตรพร้อมยังไงก็ฟังรู้เรื่อง
บางระมาดเย่บางระมาดเย่บางระมาดเย่พวกกูบางระมาดเย่บางระมาดเย่